มาเด้อไปเก็บเห็ดนำกัน อันนี้แม่นหลังบ้านพี่น้อง อยากกินเห็ดเลยออกไปหลังบ้านโลดสบายสบายอืมฝนตกดีดีออกเต็มอยู่เอออันนี้นะมันเห็ดหยังนี่นะฮะ
Oh.
Look at that.
Uh-huh.
อืมเด็ดไปอ่าเก็บไปลองเบิ่งเนาะ Look at that, so cute. เฮาสิเก็บเห็ดไปแล้วเราต้องไปเบิ่งก่อนมันกินได้หรือบ่ได้
เออเบิ่งเบิ่งปึ้มก่อน
ไปเบิ่งปึ้ม You have to check it out first. Make sure. Oh, look at this one, right? Oh, what is this one called?
Oh, that's different.
I think this one called มันอยากคล้ายเห็ดเผิ่งเนี่ยตัวนี้เห็นบ่
Uh-huh.
อัน อันนี้มันหันอยากหนาๆ See?
Oh,
Cute.
cute.
เห็ดขาวนี่มันมันเห็ดหยังกันแน่วะ See?
Oh.
เป็นตะแพง
Uh-huh.
เก็บไปเบิ่งก่อน ว่างมื้อใดนี่แหละเห็ด oyster mushroom มันขึ้น เต็มอยู่นี่อ๋อฮะ
เต็มบ่โอ้
เต็มอยู่นี่ฮะก็เก็บไปกินไปแล้วอุ้ยฮ้อน พี่น้องทำมาฮ้อน today มีแต่ฮอยตีนกวางอยู่แถวนี้เซ็ตคันผัวข่อยเห็นนี่แล้วสิมาเอา
โอ้ยอยู่นี่อันน้อยอันน้อย
What?
เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดที่ไสที่ไส
ฮะจะเฮ็ดอีหยังแหละ
โอ้ มันขึ้นมาหลายแต่เห็ดอันนี้ฮะ
นี่
โอ้จะว่าฮู้หยังน่ะ
อุ้ย
ฮู้อันพวกกันนั่นละ
งู
chipmunk
เจ็บมั้ง
อ๋อฮะ พวก chipmunk มันลงไปตีอยู่หั่นเห็นบ่แมลงแมงไม้มันกัดกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้นี่เลยมันยังนี่
แม่นเห็ดเผิ่งเพราะว่าเห็ดเผิ่งมันบ่เป็นอันนั้น I don't know. อยากคล้ายเห็ดเผิ่งพี่น้อง แม่นตัว
โอ้แล้วไหม
เห็นบ่
โอ
อยากคล้ายกับเห็ดเผิ่ง
้ อือฮะ
โอ้ฮ้อน โอ้เห็นเด้อเห็นอีก
Some more white.
โอ้ตัว
โอ้ตัวขาวนี่
โอ้ look at that. ว้าว
บ่เห็นได้เลย เฮ็ดเผิ่งนี่
เห็ดเผิ่งพี่น้องเห็ดเผิ่งมันแก่แล้ว แก่แล้วกินบ่ได้เอาไปแต่ว่าแงมทางเข้าไปสิมันออกไปเลยเมื่อนั้นเห็นนานๆเห็นโต
นี่อันน้อย
crawfish ได้
โอ้
มันมา มันมาลอยมันมานั่นอยู่ แต่บ่จักแนวใดจังสิ catch มันได้ crawfish
โอเค
เอ้ยเห็ดตัวนี้ ตัวนี้มันเห็ดอ่าสี brown เด้ แต่เขาว่าถ้ามันสี brown นี่ is safe.
โอ้
อย่า tan
อือฮึ
ไปเบิ่งนะเฮาบ่ฮู้เฮาก็บ่กิน
นี่อันนี้ brown นี่แม่นบ่
ตัวไหน
ตัวนี้
อือฮึพวกนั้น brown
ตัวนี้ก็
เห็ด งาม
งามนะมัน the way the shape.
โอ้นั่นน่ะเห็ดสีแดงเห็นบ่สีแดง มันเห็ดหยังตัวนี้
Oh.
อันนี้บ่แม่นเห็ดน้ำหมากบ่เว้าไปซื่อๆเด้อบ่ฮู้ดอกมันก็ใหญ่เด้ Look at that.
Oh.
อันนี้ก็บ่ฮู้กินได้หรือบ่แต่สิเก็บไปเบิ่ง
อืม เก็บไปเบิ่ง
เก็บไปอ่านเบิ่งก่อน
ไป compare
มันมันหยังนี่อุ้ย อ้วนลอย
I don't know. ใช่
พี่พูด
อันนี้ก็แม่นอันหนึ่งงามนั่นน่ะตัวขาวนี่เนาะ
นักแม่นเฮ็ดหยัง
อันนี้อันหนึ่งนี่
โอ้ยเบิ่งพุ่นเขาจะมาแม่มีแมงมาโอ้ยพี่น้องเอาบ่ได้แล้วมันยังอันนี้
เอ้า
ไม่นี่ก็ได้ออกแล้วออกแล้วเฮาอ่ะน้ำล่างมามื้อนี้อันนี้ให้มันเฮ็ด Oh yeah,
เออ Let me see. Ooh.
this almost the same thing.
Uh-huh.
It's a คือกันกับเห็ดเผิ่ง honey mushroom, a different type of honey mushroom, but you look at this, those little mushroom ที่มันขึ้นมา
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh.
โอ้โอ้
Mm-hmm. เก็บไปไปสิไปถ่ายรูป
เก็บไปถ่ายรูปบ่
อือฮึ yeah.
โอเค แล้วไปเอาดอกใหญ่อันอีก
แดง
นี่นะ
ฮะ
เก็บมาการเลาะหาเก็บเป็ดเก็บเห็ดแถวบ้านเฮานี่ล่ะ
เออ
เห็นบ่
เห็นบ่
โอ้ตะมันมันเห็ดหยังนี่มันมาหายกันอยู่นี่
โอ้
เอาไปถ่ายรูป
อะไรอ่ะ
เบิ่งเลยพี่น้องมันขึ้นเต็มอยู่
เออ โอ
เบิ่งแน่เลย
้
Oh my God, I don't know. แต่มันงาม เก็บไปลองเบิ่งเก็บไปเบิ่งเบิ่งนี่ตัวนี้ก็ได้ Look at it.
โอ้
Look at it. โอ้ตัวตัวนั้นเห็ดเหลืองเห็ดเหลือง
เออเห็ดเหลืองบ่ทันได้มีเดี๋ยวไปเอา
ไอ้เขาเห็ดเหลืองตัวนี้พี่น้องมันเห็ดหยัง
โอ้ โอ้เห็นบ่เอิ้นน่ะ
อุ้ยตัวนั้น
เฮ้ยงาม Let me see.
มันก้านน้อย
Yeah.
แล้วเฮือนคนกับติดในน้ำและทั้งหลังบ้าน ก็เป็นป่า
ต้องปลาปลา
เป็นป่าธรรมชาติ
แม่นละ
เขาบอกหู
No.
แต่มันก็เป็นตะแพงบ่แม่นเฮ็ด Do I have to go get it?
อู้อู้
มันมาบ่ได้บ่ Hi there.
มันมี invisible fence วะ
Mm-hmm. You can't get me.
This one ให้ใหญ่เลย I think you could eat that one.
I don't know. มันออกคือแบบซี่แหละ
เห็ดแบบเห็ดเพาะอร่อยค่ะ
ทีมงานน้องสาว อันนี้น้องสาวลอย ทีมงานเป็นผู้อ่านถ่ายรูปเป็นผู้ edit
Oh,
ตัวเองอีกอะไรก็ได้
yeah.
เก็บเห็ดมันนี่พอละพี่น้อง
โอ้ยก็หลายเติบเลยค่ะ
อืม this one
โอ้ งาม
ตัวนี้ ตัวนี้แน่นอนกินได้ ตัวนี้เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งบ้านเฮาน่ะ
อ่างาม
See?
โอ้
Uh, look, look who's in there.
แมงจะจัด
No. ตัวนั่นน่ะอุ้ย What's his name? มันมาจากหอยหั่นน่ะ Snail น่ะ
Oh, the slug.
อ่าตัว slug อย่ามันเข้าไปกินอยู่ See, this is เห็ดเผิ่งงามเด้
อืมงาม
This กินได้
เท่าไหร่แล้วไป
อันอันนี้อันนี้เห็ด
Okay.
oyster mushroom มันมันเกิดแล้วมันตายแล้ว มันแก่แล้ว
Oh, look at her.
อันนี้เห็ดหูหนู Oh my God.
Yeah, เอาปะ เอามีดได้คือปะ
That's pretty เนาะกินได้ได้นี่น่ะ
อ่า yeah กินได้
กินได้เห็ดหูหนูนี่ฮู้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเกิดอยู่ในหากไม้ในต้นไม้
แมงมุมแมงมุม
ว้ายแมงมุมอีกแล้วอุ้ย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 ลงก่อน
Looks weird.
มัน มันอันนั้นแม่มันยังมากินมันนี่เห็นกินเบิดมันเป็นเห็ดคือว่า มัน
It looked like it a wood ear.
No บ่แม่นบ่แม่นเห็ดหูหนู มันทำอิฐให้มันเป็นสีขาวมัน
มันหยาบนะฮะเห็นบ่
มันคือคือเห็ดลมนี่แหละ โอเคแล้วพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วบัดนี้ เกือบตาย Oh my God ฮ้อนแท้ฮ้อน There are One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven different type of mushroom in our backyard. It's not it's ป่า backyard มันเป็นป่า มันบ่ได้แม่นมีเรือนคน
อืม
เรือนคนนี่มันอยู่ในริมน้ำแต่บัดนี้ทางหลังไปเป็นป่า มีสัตว์ สัตว์มันออกมากิน mushroom ตัวนี้ละ
Yeah.
So we'll see. Too bad เนาะ กินบ่เป็น แล้วก็บ่จักแนวกินอีก คันรู้จักนี่โอ๊ยบ่ต้องไปซื้อดอก